สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เมื่อเจอภูเขาขวางทาง มีสองอย่างให้เลือกคิด มันคืออุปสรรคที่หยุดเราไม่ให้เดินไปข้างหน้า หรือว่ามันกำลังท้าทายให้เราปีนข้ามไป นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ไปไม่ถึงเส้นชัย กับคนที่ไม่มีวันล้มเหลว ขอบคุณสำหรับคำคมท่านอาจารย์จตุพลชุมภูนิชนะคะ ก็หยิบยกมาให้ทุกคลิปนะคะสำหรับใครที่ ต้องการกำลังใจเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะสะเทือนมาจากประเทศพม่านะส่งมาถึงประเทศไทยนะคะ ก็ ผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะก็ตามข่าวเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอาศัยทำงานนะคะใช้ชีวิตอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้ทุกคนทุกท่านปลอดภัยนะคะเป็นกำลังใจให้ขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายนะคะ ภัยพานนะคะที่ เป็นศัตรูหมู่มารมองเห็นและมองไม่เห็นภัยธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะนะคะคลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คุณมั่งคั่ง สมบูรณ์พูนสุขจนใครบางคนอิจฉาคุณนะคะเรามาดูกันสิว่าพลังงานของคุณนั้นทำให้ใครบางคนอิจฉาแน่ๆเพราะว่าคุณนะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะเรามาดูกันพลังงานที่โดดเด่นในวันนี้ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกำกรนะคะ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ โทรัสราศีพฤษภราศีตุล ลิบราราศีตุลธาตุลมแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟนะคะแล้วก็แคปิคอนราศีมังกรธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและคนที่อิจฉาคุณมี3 7 19 26 1 15 2แล้วก็10นะคะ เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะเราจะเจอในเรื่องของภัยธรรมชาติภัยนะคะเจ้ากรรมนายเวรบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ฉะนั้น ตัวของ เราเนี่ยนะที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ หลายๆคนนะจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันแตกต่างกัน สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีนะคะคือความรักความเมตตาให้แก่กันนะคะอย่าสร้างกรรมต่อกันจะดีกว่า นะคะแค่อยู่ทุกวันนี้ให้มันรอดมันก็เหนื่อยมากพอแล้วเนาะสำหรับใครที่แบบ ในเรื่องของการที่จะไปคิดอิจฉาคิดไม่ดีกับคนอื่นนะคะ เกิดมาจากความรู้สึกของตัวเอง เกิดมาจากความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตานะคะ คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันค่ะ แต่เขาไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ยอมแพ้ ไม่ได้มาสนใจอะไรที่มันแบบ คือเขารู้จักสู้นะคะ ต้องรู้จักสู้ ต้องรู้จักรักตัวเองนะคะ และก็เมตตาให้กับผู้อื่น เนาะ จะได้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าภพ อดีตชาติที่แล้วนะกับภพชาติหน้าเนี่ยจะมีจริงหรือเปล่า แต่ปัจจุบันนี้อย่าสร้างเวรสร้างกรรม อย่าสร้างศัตรู นะคะ ต่อบุคคลอื่น แต่รู้สึกว่า เวรกรรมเนี่ยมันตามทันมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของบาปกรรมต่างๆเนาะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ที่เราใช้ไพ่ Oracle ในการจับ สุ่มนะคะ ออกมาเป็นพลังงานที่โดดเด่น Dove take a leap of faith นะคะ เป็นพลังงานของ นกพิราบ นกพิราบ นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนะ สันติภาพของโลกนะ คือการรักความสงบนะคะ ไม่สร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นนะคะ เป็นการที่เหมือนเรายอมศิโรราบ เรายอมพ่ายแพ้ นะ พ่ายแพ้ในเรื่องอะไร ในเรื่องของการที่เราจะไม่ไปเกี่ยวข้อง กับนะคะ เวรกรรมหรือว่าสร้างกรรมกับใครนะ เป็นการที่มองเห็นผู้อื่นเนี่ยนะคะ ศรัทธาในความดีของตัวเองและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธานะคะในสิ่งที่ หลายๆคนกราบไหว้นะ เชื่อมั่นในความดีจะทำให้โลกนี้มีสันติภาพนะคะ และ Illusion Embrace the Trust เป็นพลังงานของภาพลวงตานะคะ มนุษย์เราเนี่ยคือเหมือนกับว่า เราอาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้น อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ภายในตัวเรานะคะ มนุษย์เราเนี่ยคือไม่ได้เป็นคนดี 100% หรอก ฉะนั้นก็จะมีในช่วงเวลาที่เราเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่เราจะพยายามที่จะ ไม่แสดงออกถึงความไม่ดีนะ ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะคะ ต้องระงับยับยั้ง ความคิดนะคะ ความไม่ดีของตัวเองเนี่ย อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่น แสดงออกถึงความดีนะ สิ่งดีงามจะดีกว่านะคะ Choice make the best choice นะ ตัวเลือกที่ดีที่สุด ตัวของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะ อยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ คุณจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถนะ คุณจะโดดเด่นในสายตาของผู้อื่นนะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน นะ การที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะถูกคนที่อิจฉาเนี่ยก็เพราะว่าคุณเด่นกว่าเขา คุณเก่งกว่าเขา คุณมีความรู้ความสามารถมากกว่าเขา คุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณโดดเด่น นะ คุณเป็นที่สนใจ นะคะ ก็จงนะคะเหมือนกับว่ามองตัวเองอะนะคะความดีในตัวของเรา นะดีตรงไหน นะทำไมคนอื่นเขามองเห็นทำไมถึงมีคนอิจฉานะเราต้องภูมิใจในตัวของเรานะคะ Sincerity express your sincerity เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกนะคะความรู้สึกอะไรก็ได้ที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าต้องการ นะคะโกรธโมโหไม่ชอบนะคะเราสามารถแสดงออกความรู้สึกออกไปได้นะ โดยเฉพาะนะคะถ้าแบบคุณ เป็นคนที่มักที่จะถูกคนอื่น นะคะมองในแง่ร้าย นะมองว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะแสดงออกความรู้สึกของเราได้เราไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ นะหรือว่าจะโกรธจะเกลียดนะคะ เราสามารถแสดงออกถึงความรู้สึกได้ทั้งหมดเลย นะคะไม่ต้องกลัว นะแล้วก็ พยายามที่จะดูนะในด้านของความรู้สึกความนึกคิดของตัวเราเองนะคะว่าเราควรจะทำสิ่งไหนไปในทิศทางใดนะคะ Dream believe in your dream นะคะเป็นความฝันจงเชื่อในความฝันของคุณ นะคะคุณอาจจะฝันนะคะหรือว่าคุณในการที่แบบคุณนอนหลับแล้วคุณฝันจินตนาการไปถึงบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มันคือความจริงมันคือเส้นทางมันคือโอกาสนะช่องทางของคุณนะคะคุณจะได้เหมือนกับว่ามีผู้ที่จะชี้แนะช่องทางแนวทางให้คุณจงเชื่อในความฝันของคุณหรือว่าในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากทำนะคะทำให้มันได้เนาะ เรามาดูกันพลังงานของคุณนะคะ คุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข ในสายตาบุคคลรอบข้างนะคะบุคคลส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เห็นคุณเนี่ยนะเขามองคุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างไรนะคะมาดูไพ่ ขยายพลังงานของคุณ10ใบหน่อย ขอไพ่ขยายพลังงานของคุณนะคะคนที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีความสุขจนคนอิจฉา คนส่วนใหญ่เขามองคุณอย่างไร เด็กคทาเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา นะมีความอดทนมีความรู้มีความสามารถนะเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะใช้โทรศัพท์ใช้โซเชียลใช้คอมพิวเตอร์ได้ดีเก่ง นะคะอาจจะเชี่ยวชาญบางคนได้คือถึงขนาดที่แบบเชี่ยวชาญแล้วก็นำเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยมาสร้างรายได้สร้างอาชีพ นะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี ให้กับผู้อื่นนะแม้จะมีอายุไม่มากนัก แต่คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรอบรู้ นะคะรู้เฉพาะด้านสามารถที่ให้คำปรึกษาแนะนำ นะคะวางแผนชีวิตนะคะวางแผนปัญหาชีวิตการงานการเงินความรักนะคะให้ผู้คนนะคะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะพลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะเป็นคนที่ใส่ใจดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เป็นคนหาเงินเก่งนะคะมีรายได้เข้ามานะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการสร้างรายได้ เงินไม่ขาดมือ นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่จริงจัง นะมีคำพูดหรือว่านะสิ่งที่ทำเนี่ย ผู้คนนะคะให้ความเคารพและก็ความเกรงใจคุณ King of Swords เนี่ยดุดันนะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงเด็ดขาดจริงจังมั่นคงยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนชัดเจนนะคะทำอาชีพเกี่ยวกับงานที่แบบเรียกว่านะคะตรงไปตรงมาเปิดเผย นะคะเป็นคนชัดเจนเรื่องของคำพูดในเรื่องของการตัดสินใจเป็นคนดุมากๆเป็นคนที่นะถ้าแบบว่ามีปัญหาเรื่องราวนะคะเหตุการณ์ที่อาจจะถูกคนอื่น ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่านินทานะคะถ้าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องคุณก็จะใช้ฝีปากของคุณคำพูดของคุณฟาดกลับไป นะแล้วคุณก็มีความเข้าอกเข้าใจถึงนะคะความต้องการของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี นะแล้วก็ตัวของคุณสามารถที่จะมีความสุขใช้ชีวิตมีความสุขกับคนในครอบครัวของคุณได้รักครอบครัวมากๆนะคะเป็นคนที่แบบกินเก่งหรือว่าคือแบบอาจจะเป็นคนที่ ใส่ใจดูแลคนในครอบครัวในเรื่องของอาหารการกินเป็นอย่างดีเนาะ9ถ้วยเนี่ยคือแบบ เรียกว่าลักษณะของคนที่มีความสุขนะอยู่กับครอบครัวเป็นสาวโสดเป็นหนุ่มโสดได้เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือรักครอบครัวมากที่สุดนี่คือพลังงานของคุณที่เขามองเห็นนะคะเรามาดูพลังงานของคนที่ อิจฉาคุณ ที่เขามองมาที่คุณบ้าง โดดเด่นที่เขาอิจฉาคุณเรื่องอะไรนะคะเห็นว่าคุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักนะการรักครอบครัว เขาอิจฉา ตัวของคุณนะที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างไรมาดูสิ The Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณเป็นคนโชคดี นะคะ คุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆ มีโชคลาภ ถ้าเป็นในเรื่องของอาชีพการงาน คุณก็โชคดีมากๆนะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าในการหาเงินนะ หรือว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่างๆ เป็นคนวางแผนชีวิตการเงินดีนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ย คือแบบ เรียกว่าผลิดอกออกผลนะคะ แล้วเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจริงจังนะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนเครียด เป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนทำดี คนที่อิจฉาคุณเนี่ย เหมือนเขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็คือเหมือนไม่มีในเรื่องของคนช่วยเหลือคุณเลย แต่ทำไมคุณถึงมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีจิตใจที่กล้าหาญนะ เป็นคนฉลาด นะ The Devil เนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่ามีในเรื่องของ ความ มีเสน่ห์นะคะ ผู้คนหลงรัก แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์นะคะ คนที่เป็นสิงโตหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย ทำอะไรคุณยังไม่ได้เลยอะนะคะ คือ Devil เนี่ยมองเป็นพลังงานของถ้าเป็นตัวบุคคลนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีในเรื่องของความอิจฉาริษยาคุณมาก แล้วพยายามที่จะทำลายคุณ แต่ทำไม่ได้ คุณเอาอยู่ คุณเข้มแข็งนะคะ และถ้าเป็นในสิ่งที่มองไม่เห็นจะเป็นพลังงานของภูตผีปีศาจวิญญาณ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ คุณไสยมนต์ดำก็ทำอะไรคุณไม่ได้อีกนะ เพราะว่าคุณเป็นคนโชคดี นะ คุณเป็นที่รักของผู้คน คุณเป็นเดอะสตาร์เนี่ยพลังงานของคนที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน หรือว่าเยียวยาความรู้สึก หรือว่าเป็นคนที่ ถ้าเป็นในเรื่องของอาชีพการงานโดดเด่นมากๆ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะ เป็นคนที่มีในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตเยอะด้วยนะคะ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกทำร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ไม่สนใจใคร ไม่ต้องการที่จะ ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นคนที่มุ่งมั่น นะ ฝ่าฟัน มีความอดทน ในเรื่องของธุรกิจการงาน สนใจแต่ชีวิตของตัวเอง และคนในครอบครัวนะคะ จึงทำให้คนที่อิจฉาคุณเนี่ย คือไม่ว่าเขาจะพยายามที่จะ ดันตัวเอง ผลักดันตัวเอง แข่งขันกับคุณในเรื่องของอาชีพการทำงานนะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะ คนคนนี้ คนที่อิจฉาคุณเนี่ย จะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่เขาอะทำอาชีพสายงานเดียวกันกับคุณ แล้วเขาอยากจะโด่งดัง นะคะ แล้วเขาอยากจะได้รับรายได้หรือว่าความสำเร็จเท่าๆกันกับคุณ แต่สิ่งที่เขาไม่มีคือประสบการณ์ และนะคะ ความรอบรู้ต่างๆ เขารู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะชวนคุณทะเลาะอะ คือแบบประมาณที่แหย่คุณให้คุณเครียดให้คุณกดดันให้คุณแบบเกิดพลังงานลบให้คุณหัวเสียปั่นป่วนชีวิตของคุณ แต่คุณไม่สนใจเขา คุณมองเขาเป็นเศษดินเศษทรายเป็นเศษขยะนะ <laughs> มองเหมือนเขาเป็นขยะสังคมไปเลย The Devil พลังงานของคนที่แบบ เรียกว่ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือ เรียกว่าคือไม่ให้ความ สนใจเขาเลย ไม่ให้ความสำคัญเขาเลย เขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่รู้จะไปสู้กับคุณได้ยังไง เพราะคุณไม่ได้สนใจเขาแม้แต่นิดเดียว นี่คือสิ่งที่คนอิจฉามองมานะคะ เขาพยายามทำอะไรคุณแต่ทำไม่ได้อะ เรามาดูกัน คุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขจนนะคะ ใครบางคนอิจฉา พลังงานของคนคนนี้ มาดูซิว่า เขาอิจฉาคุณอย่างไร เขาพยายามทำอะไรกับคุณนะคะ คุณจะเจอพลังงานของคนคนนี้ในรูปแบบไหนมาดูกัน คนคนนี้เจ็ดดาบ นะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะคะ แอบส่องแอบมอง แอบสังเกตคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์หรือว่าผลงานของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ หรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งเขาเข้ามาส่องมาเห็นเนี่ย เขาเห็นนะตัวของคุณนะมีความสุขนะคะ มีในเรื่องของรายได้ มีเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าเงินไม่ขาดมือนะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอีก นะ แถมยังเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยู่ในThe Judgment คือหลุดออกมาจากสภาวะของ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ที่เจ้ากรรมนายเวรอย่างเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแตะต้อง ตัวของคุณได้ สู้คุณไม่ได้ด้วย นะคะ ไพ่10ถ้วยตรงนี้น่าที่จะเป็นพลังงานของตัวของคุณที่แบบ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันอยู่กับครอบครัวของฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ฉันรักครอบครัวของฉัน ฉันรักความเจริญก้าวหน้า ฉันรักงานของฉันนะคะ ตัวของคุณคือเรียกได้ว่ามีในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการงาน และครอบครัวนะ การเงิน ส่วนคนที่อิจฉาคุณเนี่ย คือเขาทำอะไรคุณไม่ได้ กลั่นแกล้งคุณก็ไม่ได้ เห็นถึงความที่แบบตัวของคุณมีความสุข อยู่ในพื้นที่ของคุณ อยู่กับงานของคุณ อยู่กับชีวิตของคุณ อยู่กับครอบครัวของคุณ แล้วกำลังจะไปได้ดีมีความสุขเนี่ย โอ้ยไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรเนาะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเรียกว่าเข้ามาทดสอบจิตใจของคุณ นะคะ และคนคนนี้ The High Priest The High Priestess เป็นพลังงานของ ตัวของคุณก็ได้นะ ซึ่งคุณรู้อะว่า พลังงานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ คือเขาพยายามที่จะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยหลุดโฟกัสจากเรื่องของการทำมาหากิน จากการที่แบบคือไม่อยากจะให้คุณมีความสุขไม่อยากจะให้คุณมีรายได้ไม่อยากจะให้คุณมีในเรื่องของการโฟกัสการเงินการงานไม่อยากจะให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะคนคนนี้คือเรียกได้ว่า เข้ามาทดสอบจิตใจของคุณด้วยยิ่งตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของอาชีพการงานที่เกี่ยวกับโซเชียล หรือการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์คุณจะได้รับบททดสอบเหล่านี้จากเพื่อนๆสังคมของคุณนะจากคนที่มาติดตามผลงานของคุณเพราะคนเหล่านี้เขาต้องการที่จะถ่ายทอดพลังงานบางสิ่งบางอย่างในตัวของเขามารบกวนคุณนะคะเขาไม่อยากให้คุณมีความสุขเขาไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จนะพลังงานของคน toxic หรือว่าคนที่อิจฉาทั่วไป นะคะแล้วก็ตัวของคนคนนี้ ตัวของเขาเหมือนกับต้องการที่อยากจะ มาขอความช่วยเหลือหรือว่ามาขอคำแนะนำจากคุณถ้าคุณนะคะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการชี้แนะแนวทางหรือว่าคุณได้รับโอกาสดีๆคนคนนี้เนี่ยนะคะเขามีการที่เหมือนกับว่า หน้าที่จะถูกสังคม บุคคลรอบข้างนะคะตัดสินเขา ในแง่ผิดนะคะคือแบบมองเขาถ้าแบบเขาทำงานเหมือนกันกับคุณในกรณีที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูนะเป็นผู้ให้ความรู้วิชาการเขาอาจจะถูกคนอื่นคอมเมนต์แบบนี้แบบนี้มานะคะเขาก็เกิดความเครียดนะเขามาเจอการทำงานของคุณมาเจอผลงานของคุณ เขารู้สึกว่า คุณก็ไม่ได้เป๊ะสักเท่าไหร่คุณก็ไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่แต่ทำไมผู้คนถึงให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณประมาณเนี้ยมันเกิดความอิจฉาในแวดวงนะคะที่ทำงานสายงาน นะคะแล้วก็คือแบบ มันมีในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอิจฉากันนะคะนี่คือสิ่งที่พลังงานของคนที่เขายังไม่ได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณนะคะในการเป็นผู้ให้โดยแท้จริงฉะนั้นคุณจะเจอพลังงานของคนเหล่านี้ คนเหล่านี้การที่เขาอิจฉาคุณเพราะอะไร เห็นคุณ อยู่ดีมีความสุขประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของเขาไม่ได้ นะคะไม่ได้สมหวัง หรือว่าไม่ได้มีอย่างคุณนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนคุณก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเปรียบเทียบ นะคนเหล่านี้ยังไม่หลุดพ้นในเรื่องของจิตวิญญาณ ยังไม่ได้มีการฝึกฝนในเรื่องของจิตวิญญาณขั้นสูงสุด จึงเกิดความอิจฉาจึงเกิดความไม่ชอบคนอื่นนะคะก็เฝ้าส่องเฝ้ามองเฝ้าเปรียบเทียบชีวิตของคนอื่นกับชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือหาทางออกไม่ได้อะ แล้วก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะกับการที่แบบในกรณีที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะได้รับความรัก ได้รับความเมตตา นะคะ มีคนสรรเสริญยกย่อง ชื่นชมสนับสนุนคุณจนคุณมั่งคั่งประสบความสำเร็จ คนเหล่านี้นะคะ ก็เกิดความอิจฉาคุณ อยากจะเป็นเหมือนคุณ แต่ทำไม่ได้ นะนี่คือพลังงานของคนที่แบบเหมือนจิตวิญญาณภายในของเขาอะ ไม่รู้จัก นะคะ ชื่นชมหรือว่ายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะคะ และคนที่อิจฉาคนคนนี้เมื่อเห็นคุณมั่งคั่ง สมบูรณ์นะประสบความสำเร็จ เขาก็รอคอยที่จะเรียกว่า เหมือนกลั่นแกล้งนะคะ เหมือนรอคอยที่จะหาทางที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจด้วยวิธีไหนก็ได้ที่เขาสามารถที่จะทำได้ เพื่อให้ตัวของเขานะคะ ได้มีพรรคมีพวกนะคะ เธอต้องเจ็บเหมือนฉัน เธอต้องทุกข์เหมือนฉัน เธอต้องเจอเหมือนฉันนะคะ การที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าใจ ในความทุกข์เหล่านี้นะ คุณไม่ได้เดือดร้อน คุณไม่ได้ทุกข์อกทุกข์ใจ นะ กับเนี่ยตัวของคุณคือพลังงานของ The Empress คุณเคยผ่านมันมาแล้ว คุณเคยทุกข์แล้ว คุณเคยประสบความทุกข์นะคะ10 ดาบเนี่ยคุณเจอมาหมดแล้ว เจอมาก่อนเขาอีก แต่เขาเนี่ยเพิ่งมาเจอ ก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามาเห็นคุณเนี่ย โอ้โห ประสบความสำเร็จนะคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขร่ำรวย ไม่เดือดร้อนอะไร นะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เกิดความไม่ชอบใจขึ้นมานะคะ หาทางที่อยากจะหาพรรคหาพวก ฉันไม่มีความสุข เธอก็ไม่ต้องมีความสุขอารมณ์นี้ นะคะ และเขาคิดจะทำสิ่งใดล่ะ ไพ่ The Hermit ออกมาเป็นไพ่ของการที่เฝ้าส่องเฝ้ามอง นะคะ ดูชีวิตของคุณแล้วก็กำลังที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตัวของคุณเนี่ย เป็นเหมือนกับพลังงานของคนที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ พลังงาน The Devil เนี่ยมีรอบๆตัวของคุณ นะ คุณจะเจอทุกๆครั้ง คุณจะเจอพลังงานเหล่านี้เพื่อที่จะมาทดสอบจิตวิญญาณของคุณ นะ ให้คุณมีความมั่นคง นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามองไปสู่อนาคตข้างหน้า การที่ตัวของคุณเนี่ยเจอบททดสอบเหล่านี้จะทำให้ตัวของคุณเข้าอกเข้าใจนะคะ ในการที่จะมองหาช่องทางหรือว่าทางออกของวิถีชีวิตนะคะ เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเจอความทุกข์เจอความเจ็บปวดนะ เจอบททดสอบมากมาย คุณจะเรียกว่า The Strength เนี่ยนะ เป็นพลังงานของคนที่แกร่งและเก่งมากๆ กล้านะ ไม่สามารถที่จะ คนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะ ไม่สามารถจะทำร้ายทำอะไรคุณได้อะ เป็นพลังงานของคนที่มีจิตวิญญาณขั้นสูงสุดนะ มีความรักมีความเมตตา ส่วนคนที่คิด อิจฉาริษยาคุณ ชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอะไรนะคะ บางคนนะคะถึงกับต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะคะล่าถอยไป เพราะว่าเมื่อเขาไม่สามารถจะปลดปล่อยพลังงานความทุกข์ โยนใส่คุณได้เนี่ยเหมือนเขาจะปาก้อนหินใส่คุณเนี่ยนะคะแล้วคุณก็หลบคุณไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ตอบโต้ ก้อนหินเหล่านั้นนะคะ แม้มันจะไม่ กระเด็นไปโดนอะไรนะคะแต่มันก็คือแบบเขาจะปาก้อนหินใส่คุณจนเหนื่อยนะคะความทุกข์ที่มันอยู่ในใจเขาเนี่ยมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาเขานะคะ9ดาบ10ดาบ9ดาบคือพลังงานของคนที่เครียดนะคะหาทางออกให้กับชีวิตไม่มีไม่เจอ นะแล้วก็เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจอเหตุการณ์เจอความทุกข์นะไม่รู้จักปลดปล่อยไม่รู้จักนะหาทางออกให้กับตัวเองแล้วก็ไม่รู้จักทำอะไรให้ตัวเองได้หลุดพ้น พลังงานคนเหล่านี้คือแบบเขาไม่สามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเขาได้เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงการปลดปล่อยความทุกข์เหล่านั้นได้ เขามีแต่อีโก้เขามีแต่ความอาฆาตเขามีแต่ความชิงชังพยาบาทนะเขามีแต่ความโกรธเกลียดนะเขาไม่รู้จักเป็นผู้ให้แล้วก็ไม่รู้จักที่จะมองไปที่อนาคตข้างหน้า และไม่รู้จักปล่อยวางกับความทุกข์ปัญหาต่างๆ ท้ายที่สุดแล้วนะคนที่เขา อิจฉาคุณเนี่ยนะคะเขาก็จะเจอในเรื่องของ ชีวิตของเขานะคะ เจอความทุกข์ส่วนตัวของคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีมีความสุขตัวของคุณจะได้รับแต่โอกาสดีๆนะจะได้รับความสำเร็จจะมีแต่ผู้คนรักใคร่สรรเสริญยกย่องคุณ นะคะแล้วตัวของคุณคือแบบไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีใครมาทำอะไรคุณนะไม่ว่าคุณจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดทำอาชีพอะไรนะคุณจะได้รับโอกาสดีเสมอนะคุณจะมีครอบครัวคุณจะมีคนที่รักใคร่สนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะส่วนสังคมหรือว่าบุคคลรอบข้างคนที่คิดอิจฉาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปใส่ใจนะไม่ต้องไปเก็บนะปัญหาบุคคลอื่นๆมาใส่ใจเลยนะรักคนที่เป็นครอบครัวของเรารักคนที่รักเรานะคะสังคมเพื่อนฝูงที่แบบมาสร้างภาระสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณสร้างความเหนื่อยอะนะคุณไม่ต้องไปช่วยเหลือเขาหรอกให้เขาเจอปัญหาของเขาเองเจอความทุกข์เองแล้วก็เหมือนกับให้เขา เจอเส้นทางของเขาเองอะแล้วเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคนที่เขาคิดริษยาคุณอะ แม้เขาจะมีความสุขในช่วงเวลาที่เขามากลั่นแกล้งคุณแต่ท้ายที่สุดแล้ว นะวิบากกรรมตรงนั้นมันก็จะสะท้อนย้อนกลับไปหาเขานะคะ ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับ คุณที่มีความมั่งคั่งสมบูรณ์มากกว่าคนที่อิจฉาคุณ ไพ่อยากบอกว่า The Tower จะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวนะคะการเปลี่ยนแปลงจากการที่ตัวของคุณเนี่ยรอคอย อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบคุณอาจจะมีความทุกข์ความลำบากใจความไม่สบายใจที่การที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำดี นะปฏิบัติดีหรือว่ามีจิตใจเมตตาที่ดีต่อผู้อื่นแต่ทำไมถึงมีคนที่แบบคิดอยากจะแข่งขันกับคุณ ทำร้ายคุณมาตลอดเชื่อเถอะว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาจะเจอวิบากกรรม เจอในเรื่องของชะตากรรมของเขาเมื่อมันถึงเวลา ตัวของคุณไม่ต้องไปคิดมากเลยว่าเขาจะได้เจอวิบากกรรมอะไรหรือเปล่าเขาเจอแน่นอนส่วนตัวของคุณเนี่ยคือแบบ ขอให้นะคะดูแลหัวใจของคุณนะคะ แล้วก็พักผ่อนหรือว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข นะคะคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะพ่ายแพ้ในเรื่องของความคิด นะพลังงานของเขาลบๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะเครียด เขาจะเจอพลังงานนะ The Devil สะท้อนย้อนกลับไปหาตัวของเขาเนี่ยนะจนเจ็บปวด นะจนแบบไม่ไหวบางคนท่านถึงขนาดที่แบบว่าถ้าแบบส่งในเรื่องของ คำสาปแช่งนะมาถึงคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาพวกเขาเหล่านั้น นะเกิดความเจ็บป่วยความทุกข์ใจความไม่สบายใจนะตัวของคุณเนี่ยเรียกได้ว่า จะมีความสุข นะคะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ นะในเมื่อชะตากรรมหรือว่าวิบากกรรมมันเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับ นะบททดสอบนะคะหรือว่าพลังงานของคนที่แบบเหมือนเขาอะเหมือนเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจหรือว่ามองในลักษณะของความเป็นจริงว่าชีวิตของคนเราเมื่อ เราเจอในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาต่างๆเราก็ต้องเข้าใจสิ่งนั้นนะยอมรับแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ ส่วนคนที่ทำร้ายเราเนี่ยเขาก็ต้องเจอในเรื่องของกรรมที่เขาทำกับเราเช่นกันไม่มีใครหนีพ้นในเรื่องของวิบากกรรมได้นั่นเองฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ